นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ มณิโจรชาดก พ้นพรรษาฤดูหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร อันพระเจ้าพิมพิสารถวายให้ พระองค์ทรงปรารภพระเทวทัตผู้พยายามปลงพระชนแก่ภิกษุสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตพยายามฆ่าเราใช่ว่าแต่ครั้งนี้ก็หาไม่ แม้ครั้งก่อนก็พยายามฆ่าเรามาแล้ว ครั้งนั้นองค์พระศาสดาทรงตรัสเล่าอดีตชาติด้วยธรรมเทศนามณิโจรชาดกขึ้นดังนี้ ครั้งหนึ่งในอดีตกาลยังมีกษัตริย์ธรรมิกราชปกครองพาราณสี เวลานั้นพระราชาองค์นี้ได้เสด็จประพาสชนบทริมขอบอาณาจักร คราวนั้นได้เกิดเหตุเลวร้ายขึ้นเพราะพระหทัยของพระองค์เอง
พระราชาทรงเสด็จมาแล้ว หลีกทางขบวนเสด็จด้วย
หญิงงามคนหนึ่งนั่งเกวียนผ่านไป ผลกรรมแต่ปางก่อนบันดาลให้พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงเห็นและเกิดมีใจปฏิพัทธ์รักใคร่อย่างรุนแรง
โอ้โห ใครกันนะ ช่างงดงามยิ่งนัก ไม่น่าเชื่อว่าชนบทห่างไกลนี้ ยังมีหญิงที่งดงามยิ่งกว่านางนางชาววังซะอีก
นางงามคนนี้มีนามว่าสุชาดา เธอเข้าพิธีวิวาห์แล้วกับพ่อค้าผู้มีความขยันหมั่นเพียร ทั้งสองรักใคร่อาทรกันและกัน เป็นที่ชื่นชมของชาวชนบททั่วไป
โอบเอวพี่แน่นๆนะ เดี๋ยวพี่จะซิ่งแล้วนะจ๊ะ
อ่ะอย่าเร็วนักสิคะน้องกลัวตก
อ้าว นั่นนางมากับใคร เฮ้ย ทำเป็นจีจ๋ากัน หน้าหมันไส้นักเชียว ไอ้หนุ่มนั้นขวางหูขวางตาเรายิ่งนัก
พรหมทัตพระองค์นี้เป็นพระกษัตริย์อธรรม เมื่อชอบก็จะเอาโดยไม่สนใจต่อบาปกรรมใดๆ ด้วยจิตใจที่ทรงกระสันรักใคร่นางสุชาดา จึงพยายามคิดหาวิถีทางที่จะแย่งชิงนางมาจากคนรัก จนไม่เป็นอันทำราชกิจใดๆ
เฮ้ย ตั้งแต่พระองค์กลับมาจากประพาสครั้งนั้น ก็ทรงเหม่อลอยทั้งวัน วันๆเอาแต่นั่งคิดอะไรก็ไม่รู้
เห็นท่านอำมาตย์ต่างๆบ่นกันเป็นแถวว่า พระองค์มิทรงยอมทำราชกิจ ปัญหาทุกข์ร้อนชาวบ้านก็ไม่ได้แก้ไข
ในที่สุดราชาผู้ถูกกามราคะครอบงำจิตก็คิดอุบายหนึ่งขึ้นมาได้ นั่นคือการวางแผนร้ายให้พ่อค้าบัณฑิตคู่รักของหญิงงามได้รับโทษทัณฑ์ประหารนั่นเอง
เจ้าอ่ะ จงเอาปิ่นนี้ไปแอบวางไว้ในเกวียนเจ้าพ่อค้านั่น แล้วจับตัวมันมา โทษฐานที่แอบขโมยสมบัติของเรา <laughs> เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยเรา
ที่เรื่องอย่างนี้เนี่ยคิดได้เชียวปัญหาบ้านเมืองมีไม่รู้จักคิดแก้ไขอืมเซ็ง
เจ้าว่าอะไรนะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันสรรเสริญพระองค์ที่ทรงคิดแผนการได้ยอดเยี่ยมมากพระเจ้าค่ะ เฮ้ยเกือบซวยแล้วเรา
อุบายง่ายๆแต่ส่งผลร้ายแรงเช่นนี้ไม่ต้องรอเวลานาน แค่มานพกับนางสุชาดาทิ้งเกวียนออกไปหาซื้อสินค้าโอกาสทำชั่วก็มาถึงแล้ว
เอ๊ซ่อนไว้ตรงไหนดีนะต้องหาที่มิดชิดหน่อย อ่ะอืมในกล่องนั่นละกันมีผ้าคลุมมิดชิดหน่อยช่วยไม่ได้อยากมีเมียสวยก็ต้องสวยอย่างนี้แหละเจ้าพ่อค้าเอ้ย
ราชบุรุษเอาปิ่นมณีซุกในเกวียนแล้วก็นำทหารออกตีค้องแซงร้องป่าว่ามีคนขโมยสมบัติพระราชาไป
ประกาศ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 ขณะนี้ปิ่นมณีสมบัติล้ำค่าของพระเจ้ากรุงพาราณสีได้หายไปทุกคนโปรดให้ความร่วมมือในการค้นหาหากพบว่าปิ่นมณีนี้อยู่กับใครจะไม่ทรงงดโทษให้เด็ดขาด เฮ้ยเจ้าพ่อค้านั่นจะไปไหนในเกวียนของเจ้าบรรทุกอะไรมามีพิรุธนักเอามาค้นดูหน่อยสิ
สิ้นคำของราชบุรุษทหารมากมายก็เข้ามาค้นในเกวียนของพ่อค้ามานพ
อะไรกันน่ะ ทหารมากมายมารื้อค้นอะไรที่เกวียนของเรา
พวกท่านทำอะไรกัน ในเกวียนนั้นบรรทุกสินค้าของเราไว้ ท่านจะมาค้นหาอะไรกัน
เราสงสัยว่าในเกวียนของเจ้าเนี่ย จะมีปิ่นมณีของพระเจ้าพาราณสีอยู่
โดยไม่อายสายตาใครราชบุรุษตรงดิ่งไปดึงเอาปิ่นมณีออกมาจากเกวียนโดยไม่ต้องใช้เวลาค้นหามากมายนัก
นี่ไง เจอแล้วในหีบนี่เองแหมแหมแหมเจ้าโจรชั่ว ทหารจับตัวพ่อค้านี่ไว้ มันเป็นขโมย
ทรงตามแผนเลยนะท่าน แหม ไม่เนียนเลยนะเนี่ย มาปุ๊บก็เจอปั๊บแทบไม่ต้องค้น
จากนั้นเหล่าทหารก็เข้ามาจับตัวพ่อค้าหนุ่ม
อย่า อย่า อย่าจับตัวฉันไปเลย ฉันไม่ได้เป็นคนขโมย ปิ่นนั้นน่ะ มันมาอยู่ในเกวียนของฉันได้อย่างไร
นั่นสิจ๊ะ อย่าจับเอาสามีฉันไปเลย ปล่อยพวกเราไปเถอะ
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ ไปไป รับโทษทัณฑ์จากพระราชเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ผิด พวกท่านใส่ร้ายประชาชนบริสุทธิ์ได้อย่างไร ฉันไม่ผิด
นี่แน่เอาไปสักดอกหนึ่งโวยวายนักนี่
อย่านะ โธ่เจ็บไหมท่านพี่
ไปเลย ไม่ต้องลีลา ทหารจับตัวขโมยนี่ไว้ แล้วพาไปอุทยานหลับประตูผี
พี่ พี่จ๋าโถเอ้ย เหตุไรต้องเคราะห์ร้ายอย่างนี้ด้วยนะ
ปล่อยฉันไป ปล่อย
พ่อค้าหนุ่มผู้กลายเป็นนักโทษถูกนำตัวมายังอุทยานโดยมีสุชาดาภรรยานางงามตามมาคร่ำครวญมิทอดทิ้ง
สวยจริง น้องนางที่รักของเรามาแล้ว เฮ้ย นี่เหรอเจ้าหัวขโมยที่มันเอาปิ่นมณีของเราไป กล้านักนะเจ้า
ขอเดชะ ราชบุรุษนำทหารไปจับตัวข้าพระองค์มา กล่าวหาว่าเป็นโจรลักปิ่นมณี ข้าพระองค์ถูกใส่ร้ายป้ายสี ข้าพระองค์ไม่ได้เป็นคนขโมยปิ่นมณี ข้าพระองค์ไม่รู้เรื่องว่าปิ่นนี้มาได้อย่างไร พระองค์ทรงพิจารณาให้หม่อมฉันด้วย
เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงเพคะ หม่อมฉันและสามีไม่รู้เรื่องปิ่นนี้เลย สามีของหม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ
เงียบเลย ใครจะไปใส่ร้ายเจ้า ก็ของกลางมันอยู่ในเกวียนเห็นเห็นแล้วจะหาว่าเจ้าถูกใส่ร้ายได้อย่างไรกัน เฮ้ย ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง เพชฌฆาต เอาตัวมันไปประหาร
เฮ้อ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง กิเลสเกาะกินใจแท้ๆ
พ่อค้าหนุ่มไม่อาจยื้อชีวิตของตนได้เลย เขาถูกนำตัวไปประหารณลานประหารที่อยู่หลังประตูผีของอุทยาน ระหว่างทางก็ถูกเฆี่ยนตีไปตลอดทาง นางสุชาดาสุดจะทัดทานขัดขวางได้ ก็ตั้งจิตอธิษฐานรำลึกเอาบุญกุศลที่ตนทำไว้
ข้าแต่เทพเจ้าผู้สามารถห้ามมนุษย์ชั่วช้า พระองค์ได้โปรดยับยั้งความชั่วที่กำลังเบียดเบียนเอาชีวิตผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ด้วยเถิด เทพเจ้าผู้ที่ยับยั้งความชั่วช้ายังมีอยู่ไหม ได้โปรดช่วยสามีของหม่อมฉันด้วยเถิด พระองค์ทรงมีจริงหรือไม่เพคะ
สุชาดานางนี้สมบูรณ์ด้วยศีล นางดูแลบิดามารดาสามี สมณะชีพราหมณ์อย่างดีตลอดมา กระแสคร่ำครวญอธิษฐาน จึงบันดาลให้อาสนะของสักกะเทวราชเจ้าร้อน ท้าวสักกะเทวราชก็เสด็จลงมาในพริบตานั้น
นั่นเสียงใครกันนะ ใครมาร้องขอความช่วยเหลือจากเรากัน
เมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จลงมายังลานประหารก็ทรงทราบเรื่องได้ทั้งหมด พระองค์ทรงประจักษ์แก่พระเนตรว่าอีกอึดใจเดียวชีวิตคนดีก็จะต้องแตกดับอย่างสยดสยอง
นี่เราจะจบชีวิตด้วยเรื่องอย่างนี้หรือเนี่ย ไม่น่าเลย
เราจะไม่ยอมให้คนชั่วเสวยสุขอยู่ต่อไปได้อีกแล้ว ด้วยอำนาจอินทรเทพ โอม
สักกะเทวราชบันดาลให้ร่างที่ถูกมัดรอคมขวานตัดศีรษะกลายเป็นกษัตริย์ทุศีลและร่างที่นั่งบนอาสนะกลายเป็นพ่อค้าหนุ่มแทน
เฮ้ย นี่เรามานอนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เฮ้ย นั่นเพชฌฆาต
อำนาจเทวราชนั้นรวดเร็วมากเร็วจนเพชฌฆาตยั้งคมขวานที่สับลงมาไม่ทัน
มหาราชโธ่ไม่น่าเลย พระองค์ทรงมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเนี่ย
เมื่อสิ้นกษัตริย์อธรรมท้าวสักกะเทวราชก็ปรากฏกายให้มหาชนเห็น
มานพผู้นี้เป็นพระโพธิสัตว์มีศีลธรรมสามารถปกครองบ้านเมืองให้เป็นสุขได้ ดูก่อนพระราชาองค์ใหม่ขอให้ท่านครองราชย์โดยธรรมเถิด อนุโสตาวตาหะโต ราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมจะถูกกำจัดแม้เหตุเพียงนี้
สักกะเทวราชเมื่อเสด็จกลับเทวสถานแล้วพระราชาองค์ใหม่ของพาราณสีก็ครองราชย์โดยธรรมคู่เคียงอัครมเหสีจนสิ้นวาระกาล ในพุทธกาลสมัยนั้น พระราชาอธรรมกำเนิดเป็นเทวทัตเถระท้าวสักกะเทวราชกำเนิดเป็นพระอนุรุตนางสุชาดากำเนิดเป็นโยสัทธราพิมพามานพผู้ได้ครองราชย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า